One two three four โรงเรียนของเราน่าอยู่
โรงเรียนของเรานะ
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน
เราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมโฮซันจากกลุ่มเบสนะครับ วันนี้ผมมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการ Blessing Talk และผมยังมากับเพื่อนของผมด้วยนะครับ เชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมซันซันนะครับจากกลุ่มเบส วันนี้เราสองคนได้รับเป็นพิธีกรในรายการ Blessing Talk
Blessing Talk วันนี้นะครับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ ก็เป็นรุ่นพี่ในกลุ่มเบสของเรานั่นเองครับผม ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับพี่เดียครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
สวัสดีค่ะ เดียค่ะ จากไลน์กรุ๊ปอาเบสค่ะ
วันนี้พี่เดียหน้าตาสดใสมากๆเลยนะครับคงดีใจกับพระพรที่พระเจ้ามอบให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้พี่จะมาแบ่งปันในเรื่องการเรียนของพี่นะคะ
ปัจจุบันพี่เดียเรียนอยู่ชั้นไหนโรงเรียนอะไรครับ
ค่ะ ปัจจุบันพี่ก็เรียนอยู่โรงเรียนนวมินทราชินุทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ครับก็ก่อนที่จะให้พี่เดียได้แบ่งปันพระพรนะครับอยากให้พี่เดียเล่าหน่อยครับว่าพี่เดียมาเชื่อพระเจ้าได้ยังไงครับ
ค่ะ พี่ก็มารู้จักพระเจ้าอีกครั้งเมื่อปี 2566 ค่ะ โดยการนำของนนิดค่ะ
เอเมนครับในที่สุดพระเจ้าก็พาพี่เดียมาถูกทางจนได้นะครับผมตั้งแต่ที่พี่เดียมาอยู่ในคริสตจักรของเราเนี่ยก็เห็นพระเจ้าอวยพรพี่เดียในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
นอกจากการเรียนหนังสือแล้วพี่เดียได้รับใช้พระเจ้าในด้านไหนบ้างครับ
พี่ก็รับใช้พระเจ้าใน การเป็น MC ก่อนค่ะเริ่มแรกแล้วก็มารับใช้ใน แวมค่ะเรื่องงานมีเดีย แล้วก็การทำโปสเตอร์ค่ะ แล้วก็เป็นทีมงานของรายการ Blessing Talk ด้วยค่ะ
อืมเอเมนพี่เดียก็ศึกษาอยู่ชั้นม.6 แล้วใช่ไหมครับในปีนี้ก็เป็นปีที่พี่เดียจะต้องเข้ามหาลัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าพระเจ้าทรงนำพี่เดียมากๆเลยใช่ไหมครับในการที่จะเข้ามหาลัยพี่เดียช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเตรียมตัวไงบ้างครับ
ค่ะก็ตอนนั้นเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะคะตอนนั้นพี่ยังไม่รู้ว่าพี่อยากเรียนคณะไหนหรือว่าตัวเองชอบคณะอะไรอยากเรียนเกี่ยวกับอะไรตอนนั้นพี่คิดไม่ออกเลยค่ะประมาณตอนนั้นประมาณอยู่ม.5 จะเทอม2แล้วค่ะก็แบบ เราจะต้องเตรียมตัวที่จะแบบต้องอ่านหนังสือเตรียมตัวที่จะต้องแบบ รู้แล้วว่าตัวเองชอบเรียนอะไรอยากเข้าคณะไหนใช่ไหมคะแต่สุดท้ายพี่ก็เลือกไม่ถูกค่ะว่า พี่อยากเข้าคณะไหนเพราะว่าทุกคณะมันน่าเรียนไปหมดเลยค่ะพี่ก็เลยแบบ อธิษฐานกับพระเจ้าดูค่ะว่าแบบ พระเจ้าทำไมลูกยังคิดไม่ออกในเรื่องการเรียนทำไมแบบ ลูกไม่รู้ว่าลูกจะต้องเรียนอะไรอะค่ะ จนสุดท้ายพระเจ้าก็ตอบรับคำอธิษฐานของพี่ค่ะว่าแบบ ทำไมไม่ลองทำทำไมไม่ลองคิดดูที่แบบ ว่าเราเคยอยากทำอะไรมาก่อนนะคะ
อืม
พี่ก็เลยแบบอุ๊ยขอบคุณพระเจ้ามากๆที่แบบพระเจ้าตอบรับเราแล้วก็บอกเราว่าแบบ ทำไมไม่ เลือกในสิ่งที่เราชอบ สุดท้ายพี่ก็เลยได้คำตอบค่ะ ก็คือพี่อยากเข้าคณะบริหารธุรกิจใช่ไหมคะ พี่ก็เลย ได้เห็นตัวเอง ได้เห็นตัวเองอีกครั้งค่ะว่าแบบ พระเจ้านำเราพระเจ้าแบบ สนใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อืมเอเมนครับก็ ช่างเป็นการเตรียมตัวที่ ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เป็นพระพรของพระเจ้าที่มาอวยพรพี่เดียนะครับให้ได้รู้ว่าตัวเองอยากจะเข้าคณะอะไรครับผม ผมกับซันซันก็ในปีนี้ก็จะต้อง เตรียมตัวเหมือนกันนะครับผมในการเข้ามหาลัยยังไงก็แนะนำผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
แล้วการสอบเข้ามหาลัยเนี่ยนะครับมีประมาณกี่รอบเหรอครับ
มีประมาณ4รอบค่ะ รอบแรกนะคะก็จะเป็นรอบ portfolio ค่ะ รอบที่2ก็จะเป็นรอบโควต้าค่ะ แล้วก็รอบที่3นะคะก็จะเป็นรอบ admission ค่ะ รอบและรอบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรอบเก็บตกค่ะ
เห็นว่าพระเจ้าอวยพรให้พี่เดียได้สอบเข้าได้ตั้งแต่รอบ port เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนะคะ พี่ก็แบบ เริ่มทำ port แต่ว่าการทำ port นะคะมันก็จะแบบมีอุปสรรคในการที่เราใช้คำไม่ถูก
อืม
พื้นหลังไม่ได้สีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการทำ port นะคะมันต้องแบบใช้ พื้นหลังตรงตามคณะที่เราอยากจะเข้าด้วยค่ะตรงตามมหาลัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยแบบตัดสินใจ ในการที่แบบรีบทำเพื่อนก็ช่วยแก้จนแบบวินาทีสุดท้ายพี่ก็แบบส่ง port ทันเวลาค่ะ
อืม
โหสุดยอดมากเลยครับพี่เดียแล้วตอนประกาศผลเนี่ยครับพี่เดียรู้สึกไงบ้างล่ะครับ
ก็ตอนประกาศผลนะคะตอนนั้น คือทางมหาวิทยาลัยค่ะเขาประกาศตอนแรกเขาประกาศบอกว่าจะประกาศวันเสาร์แต่เขาประกาศก่อนเวลาหนึ่งวันก็คือวันศุกร์พี่ก็เลยแบบลองเข้าไปดูว่าเอ้ยตัวเองติดรอบสัมภาษณ์หรือเปล่าจนสุดท้ายพระเจ้าก็อวยพรพี่ค่ะว่าแบบเฮ้ยเรามีชื่ออยู่ในนั้นที่แบบที่จะได้เข้าไปในรอบสัมภาษณ์อีกรอบค่ะแล้วก็พอเราได้ไป สัมภาษณ์ที่มหาลัยนะคะ แล้วพอถึงเวลาประกาศพี่ก็ตอนนั้นพี่ก็นั่งตากผ้าอยู่ค่ะ <laughs> พี่นั่งตากผ้าอยู่ค่ะแล้วพี่ไม่รู้ว่าแบบทางมหาลัยเขาจะประกาศเร็วก็คือประกาศวันศุกร์เหมือนเดิมค่ะเพื่อนพี่โทรมาบอกว่าเฮ้ยปีนี้ เองติดมหาลัยแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนสุดท้ายพี่ก็แบบเฮ้ยจริงเหรอกรี๊ดออกมาทั้งน้ำตาแห่งความสุขอะค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ
เอเมนครับ ก็ผมก็ดีใจไปด้วยเลยนะครับอยากรู้ว่าช่วงที่พี่เดียรอผลเนี่ยมีกังวลหรือว่า หรือว่ามีแบบว่าเครียดอะไรบ้างไหมครับ
ก็นะคะตอนนั้นก็ แอบเครียดแอบกังวลนิดนึงเพราะว่า เราไม่เคยอะค่ะเราไม่เคยที่แบบ มันก็เป็นครั้งแรกของเราที่แบบจะแบบเตรียมตัวเข้ามหาลัยใช่ไหมคะมัน รู้สึกเครียดไปหมดเลยรู้สึกแบบกังวลแบบกลัวตัวเองไม่ติดก็อธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเลยค่ะว่าแบบพระเจ้าขอให้ลูกติดถ้าลูกติดลูกจะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ค่ะ จนสุดท้ายพระเจ้าก็อวยพรพี่ค่ะ
อ๋อเป็นผมก็กังวลนะครับแล้วก็อยากให้พี่เดียหนุนใจน้องๆม.5 ที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็อยากจะบอกน้องๆม.5 ทุกๆคนนะคะว่าแบบ เตรียมตัวอ่านหนังสือได้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้ก็จะไม่ทันการนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับต้องขอขอบคุณพี่เดียมากๆนะครับที่ได้มาหนุนใจแล้วก็แบ่งปันพระพรให้กับน้องๆนะครับที่กำลังจะเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับเรา3คนก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรายการ Blessing Song ของเรานะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมติดตามย้อนหลังได้ที่ช่อง HIM สมุทรปราการครับ
ครับผมแล้วก็อย่าพลาดการติดตามใน EP ถัดไปด้วยนะครับผมแล้ววันนี้พวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ